ครับ ตัวนี้จะเป็นขาสั้นคือเก่าเนาะครับเนาะ มีแต่ทรงเก่าๆนี่แหละครับ ขาสั้น ทรงเอคือเก่าครับ มือใหม่ก็ขีดเส้นข้างบนนี้ก่อนเด้อ เป้า31นะครับ <coughs> เอวสูง เป้า31ครึ่งนะครับ วัดเส้นฉากเข้ามาจากริมผ้า2นิ้วนะครับบนล่างซ้ำกัน แล้วก็กางเกงมีจีบกับว่างเส้นฉากตามเป้าเลยครับ <coughs> กางเกงเอวสูงนี่10วัดขึ้นมา3นิ้วถึง3นิ้วครึ่งได้นะครับ เอว28ครึ่งหาร4แล้วก็ตัวนี้จะไม่จีบน้ำนะครับ จีบ2นิ้วนะครับ สะโพก45สะโพก45นี่หาร4นะครับ สะโพก45หาร4แล้วก็ แบ่งระหว่างเส้นสะโพกนะครับ เส้นสะโพกกับเส้นเป้ายื่นหน้านี่นะครับ ได้เท่าไรแบ่งครึ่ง ยาว25นะครับ เพื่อใช้2นิ้วพ่อนะครับ แล้วก็วัดจุดกึ่งกลางออกมาหาริมผานะครับเท่าไร เดี๋ยวก็ขีดขึ้นไปหากันเลยครับ ปลายขา33ตัดที่หน้า10ตัดที่หน้า30นะครับ แผ่นหลังก็จะใหญ่กว่าแผ่นหน้า3นิ้วนะครับผม เสร็จแล้วครับแผ่นหน้า ด้านบนนี้ตัดเสมอชิ้นไปเลยนะครับ เสมอเส้นไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเผื่อเย็บแล้วนะครับ ครับ <coughs> ครับ เป้าหลังนี่ต่ำลงครึ่งนิ้วนะครับ เป้าหลัง แล้วก็ขยับเข้ามาจากเส้นเป้าหน้านี่ครึ่งนิ้วคือกันนะครับ นะครับ ระหว่างเส้นเป้าหลังเส้นนี้กับเส้นฉากนี่ห่างกัน2 นิ้ว 1 ซี่นะครับ นี่ครับ ห่างกัน2 นิ้ว 1 ซี่นะครับนี่ ปลายขาหักไว้3 นิ้วนะครับ ปลายขา เอว27 1 ครึ่ง บวกกีบหลังนะครับ สะโพก45หาร4วิธีเช็คเป้านะครับให้วางเลข3ตรงจุดที่เราจะเย็บนะครับ เป้า31 ครึ่งครับผม กระเป๋าหน้านี่เป็นแบบโค้งแบบยื่นนะครับ ลึกลงมา3 นิ้วครึ่งนะครับ กว้าง4 นิ้วนะครับนี่ เป้าหลังลึกลงมา4 นิ้วนะครับ จากริม แล้วก็ ขยับเข้ามาจาก ริมผาจากเส้นข้างนี้2 นิ้ว 1 4นะครับ แล้วก็แบ่งครึ่งของกระเป๋าหลัง กระเป๋าแบบยื่นแต่ว่ามีกีบหลังนะครับ นี่ครับ แล้วนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ